แม่ใส่ไม่เข้าอ่ะ
อืมดันลงไปสิ
อายุวันโนสุขังพลัง
เอาพระไปไหนอะ
ไปนู่นแล้วจ้า
เอ้าหลวงพี่ ไม่รอกันบ้างเลยเอาเลย ยอดกินซะ
อร่อยไหมจ้าลูก
อร่อยมากเลยครับแม่แต่กลิ่นมันเหม็นๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ไหนดูดิ อืมกลิ่นมันเหม็นๆจริงๆด้วย อืม เหมือนติดขี้ฟันใครมา กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ หืม
เจ้าไม่เคยหลบหลวงพี่ก็เดินมาไวจังเลย เกือบจะมีเรื่องแล้ว ไอ้พวกนี้ต้องเจอผม
เออเจอแกก็ดีแล้ว
ทำไม
เอาไป
อะไรเนี่ย
แตงโม
รู้จัก
เด็กบ้านเมื่อกี้มันใส่มา เร็ว
เดี๋ยวพี่
หืม
เอางี้ดีกว่า กลับวัด
อ่ะกลับวัด
งนกลับวัด
อ่ะแล้วบ้านข้างหน้านี่ละ
ยังจะห่วงบ้านหน้าอีกเยอะเยอะขนาดนี้ยังจะให้เขาใส่ตรงไหน
เออ หืมเต็มบาทเลยเนาะ
เต็มบาทขนาดนี้จะเอาที่ไหนใส่ไม่ต้องกลับวัดเลย
โอ้เออไปไปไปกลับวัด
สมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณ เทพเจ้าเขาคิชฌกูฏจันทบุรี จากตำราแผนโบราณ เก่าแก่ รวมว่านสมุนไพรหลายชนิด มีคุณภาพ คุณประโยชน์ รู้จักกันนาน สมุนไพรน้ำมันว่าน ท่านพ่อเขียน เทพเจ้าเขาคิชฌกูฏสมุนไพรน้ำมันว่าน แผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันว่าน ยาหม่อง แผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันหอม แผนโบราณ ตราเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏคุณภาพดี มีคุณประโยชน์กองทุนหนึ่งใจให้ธรรมะ สนใจติดต่อ สั่งซื้อ โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า ห้า สาม หรือส่ง เอส เอ็ม เอส